สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ พบกับผม Mister N เช่นเคยนะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำกำไลเซียน่านะครับ กำไลตัวนี้กำไลเจาะเกาะเนาะ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ ที่ทำกำไลเซียน่า อี พี ที่หนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับ ซึ่งผมได้ไปทำการฟาร์มมาแล้วก็ได้ดอกมาประมาณ สิบสามดอกนะครับ สิบสามดอกนะ แล้วก็ได้มี เอ็ม อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ฟาร์มแล้วก็กิจกรรมเมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ ก็ได้เงินมาพอสมควรแล้วก็ จะมาทำกำไลเซน่าหากำไลเจาะเกาะนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ผมมีแค่ดอกนะ สิบสามดอกนะก็มีนี้ มีเศษด้วยนะครับ มีเศษอยู่สามอันเนาะ ซึ่งการคราฟมันก็จะใช้เศษกำไลเขียว เศษกำไลเขียว สามชิ้นนะครับ ต่อหนึ่งดอกเนาะ ต่อหนึ่งกำไลเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไป ซื้อที่พอร์ตลักก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เศษกำไลราคาเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ อยู่ที่ เจ็ด เอ็ม นะครับ โอ้ เจ็ดจุดเก้า แปด เอ็ม เนาะ ถือว่าเป็น แปด เอ็ม แปด เอ็ม นะ ผมมีดอกอยู่ สิบสาม ดอก สิบ ดอกก็จะใช้ สามสิบ เศษเนาะ อ่า ถ้ามี สิบสาม ดอกก็ สามสิบเก้า เศษ สามสิบเก้า ผมมีอยู่แล้ว สาม ก็ต้องขาดอีก สามสิบหก นะครับ โอเค เดี๋ยวผม จะคราฟทั้งหมดเลยนะ สิบสาม ดอกนี้นะครับ อืม สิบ อีก สามสิบ เนาะ สามสิบสาม นะครับ เอ้ย สามสิบหก ดิ สามสิบหก สามสิบหก อ่า ซื้อมาครับ เหมาครับ เหมา เหมา โอเค มีกี่เศษแล้ว สามสิบสี่ โอ้ เกือบ เกือบเกินนะครับ <laughs> เหมาเพลิน สามสิบสี่ ใช้ สามสิบหก เนาะ เอ้ย สามสิบเก้า สามสิบเก้า ขาดอีกห้านะครับ ขาดอีกห้า โห โดนอันละสิบเลยนะครับ เศษละสิบเอ็มเลยเนาะ โอเค ครบยัง จ้ะ สามสิบเก้า เศษนะครับ โอเค เราไปที่พอร์ตลักกันเลย ไปดูกันว่ารอบนี้ผมจะได้ไหมนะ สิบสาม ดอกนะครับ ผมจะต้องเอาให้ได้นะ <laughs> ผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ กำไลเจาะเกาะเนาะ อี พี สอง ครับ ตอนนี้ขอให้ช่วยครับนะครับ อืม อ้าว ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ แต้มเท่าไหร่นะ นี่ไง โอเคครับ สามสิบ สิบสาม ดอก โอเค คำขอทั้งหมดครับ อ่ะ ชุดแรก อ้าว แล้วทำไมผมไม่ทำทีเดียว อ่ะ โอเค เหลืออีกสามดอกครับ โอเคครับ เราไปดูหน้าตากันก่อน สิบสาม ดอกนะครับ อืม งั้นเดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมดเลยนะ สิบสาม ดอกครับ ตกลง โอเค มา จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมไม่รู้เนาะว่ามันจะมีสีด้วย <laughs> ผม ผมไม่รู้นะครับ มีเพื่อนๆบอกว่ามันจะเป็นสีแบบสีที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ มันจะเป็นออกสีส้มๆเนาะ ผมก็เพิ่งสังเกตจากคลิปตัวเองอ่ะ คลิปที่แล้วเนาะ โอเค เราจะมาดูกันเลยนะ โอ้โห เหลืองหมดเลยนะครับ เห็น ไม่เห็นมีอะไรที่แตกต่างเลยนะครับ สีเหมือนกันหมดเลยอะ ยังไงเนี่ย โอเค มาดูอันแรกก่อนนะครับ โอ้โห เอ็ม หก ครับ จะไม่มีจริงๆเหรอครับในสิบสามดอกผมเนี่ย ตายแล้วอย่างนี้ เจ๊งครับเจ๊ง อืม ไม่มีนะครับ โอเคครับ สิบสามดอกผมนี่เจ๊งนะครับ ถ้าไปขายเป็น M เอฟ ถ้าขายเป็นฝากขายก็แปดสิบนะ ตอนนี้ราคาดอกอยู่ที่ แปดสิบ เอ็ม นะครับ สิบดอกก็แปดร้อยแล้วนะครับ แปดร้อย อีกสามดอกครับ พัน เอ็ม พันกว่า เอ็ม นะครับ เฉพาะค่าดอกเนาะ แล้วค่าเศษอีก สองสามร้อยครับ คลิปนี้ก็เจ็บไปอีก พันสองพันสาม แล้วนะครับ อ่า ซึ่งยังไม่ได้นะครับ กำไรเจาะเกาะผมนะ ตอนนี้ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับ รอบนี้หมดไป สิบสาม ดอกไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวจะต้องมี อี พี ต่อไปแล้วครับ จะต้องไปฟาร์มต่อแล้วครับ หาดอกต่อแล้วเนาะ อ่า คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตาม อี พี ที่สามกันนะครับ ขอไปฟาร์มดอกก่อนนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ